ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง ผีจีบหนักกลางรับคนนี้ ถึงเวลาต้องขึงขังกันหน่อยแล้วพลพรรคปีศาจแดง หลังจากที่พรีเมียร์ลีกมีแนวโน้มที่สูงมาก ว่ายังคงแข่งขันตามปกติ หลังจากที่เมื่อคืนนี้มีการประชุมหารือกันของทั้ง 20 สโมสรไปแล้ว โดยทางไซมอนสโตนผู้สื่อข่าว tier 1จาก BBC ได้ระบุว่า มติส่วนใหญ่ที่เห็นพ้องต้องกันเลยว่าให้แข่งขันกันต่อไป ถึงแม้ว่าหลายๆสโมสรเริ่มมีนักเตะและสตาฟโค้ชติดโควิดแล้วก็ตาม ส่วนเงื่อนไขของเกมในการแข่งขันได้ตามปกติ คืออย่างน้อยจะต้องมีนักเตะที่พร้อมเล่น 13 คน บวกผู้รักษาประตูอีก 1 คน ไม่เช่นนั้นก็ต้องประกาศเลื่อนออกไป ดังนั้นก็ลุ้นกันต่อไปครับ ให้นักเตะแมนยูของพวกเราหายกลับมาทันกับโปรแกรมนัดหน้า พวกเราจะได้มีฟุตบอลสนุกๆให้ลุ้นกันอีกครั้ง ถึงแม้ว่าฟุตบอลยังต้องลุ้นกันครับ แต่ตลาดการซื้อขายยังคงเดินหน้ากันต่อไป โดยล่าสุดฟานบิเซโอโรมาโนผู้สื่อข่าว tier 2ได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันแล้วว่าจะไม่มีทางขายดิเอโกดาโลอย่างเด็ดขาดให้กับสโมสรโรม่าในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ เพราะตอนนี้ทีมค่อนข้างแฮปปี้มากๆ กับฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเจ้าตัวนับตั้งแต่ที่รังนิกเข้ามาคุมทีม ดังนั้นข้อเสนอต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับดาโลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะปัดตกออกไปเป็นที่เรียบร้อยทุกราย เช่นเดียวกับเจสซี่ลิงการ์ดที่ทางเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าว tier 1จาก The Atlantic UK ได้ระบุว่าตลาดรอบนี้เจ้าตัวไม่ต้องย้ายออกจากทีมแล้ว ด้วยเหตุผลที่ว่าอยากขออยู่สู้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในทีมโอลด์ทราฟฟอร์ดและต้องการเอาชนะใจราล์ฟ รังนิกให้ได้ ถึงแม้ว่าเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ยังไม่มีความคืบหน้าก็ตาม แต่ตอนนี้ลิงการ์ดต้องการโฟกัสเพียงแค่เรื่องฟุตบอลเท่านั้น แล้วค่อยมาพิจารณาในอนาคตของตัวเองอีกที ว่าจะจบยังไงสำหรับฤดูกาลนี้ แต่ดูคนนี้ท่าทางจะไม่อยู่ต่อแล้ว นั่นก็คือเอดิสันคาวานี่ที่ล่าสุดสื่อในสเปนอย่างมาก้าได้ระบุว่าท่านนายพรานได้ตกลงข้อเสนอส่วนตัวกับทางบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อย โดยสัญญาระยะเวลา 6 เดือน ซึ่งตอนนี้เหลือเพียงแค่มาตกลงค่าตัวกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงเท่านั้น และถ้าทุกอย่างลงตัวเสร็จสิ้น การย้ายไปอยู่ร่วมทีมก็จะเกิดขึ้นในช่วงมกราคมนี้ แต่ทางเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier 1จากเดอะเทเลกราฟได้ระบุว่า ตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนอยังเป็นทางการจากบาร์ซ่าเกี่ยวกับดีลของคาวานี่เลย เพราะอย่างที่รู้กัน ช่วงนี้สโมสรเจ้าบุญทุ่มไม่ได้มีเงินพร้อมอย่างสมัยก่อนอีกแล้ว ซึ่งถ้าหากจะต้องเสียแนวรุกอย่างคาวานี่ไปจริงๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีแผนสำรองอยู่แล้วสำหรับการไปดึงแนวรุกคนใหม่เข้ามาสู่ทีม โดยดิโอดอนเนลผู้สื่อข่าวจาก Stretty News ได้รายงานว่าแมนยูกำลังจับตาดูฟอร์มของลุยส์ ดีอาซปีกตัวพริ้วจากปอร์โต ซึ่งนักเตะคนนี้ถือว่าเป็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับหลายๆสโมสร รวมไปถึงลิเวอร์พูลอีกด้วย โดยดีอาร์สปัจจุบันอายุ 24 ปี ฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว 14 ประตูรวมทุกรายการ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆสำหรับตำแหน่งในตัวริมเส้น โดยจุดเด่นคือความพลิ้วไหวตามสไตล์นักเตะอเมริกาใต้ รวมถึงความเฉียบคมในการจบสกอร์ ส่วนตำแหน่งที่ทุกคนรอคอยอย่างมิดฟิลด์ตัวรับ ที่ล่าสุดอย่าง The Athletic UK ก็ได้รายงานว่า ภายในช่วงคริสต์มาสนี้ ราล์ฟ รังนิกจะล็อกเป้าหมายอย่างจริงจังแล้ว โดยตอนนี้กำลังพิจารณาในการเตรียมยื่นข้อเสนอไปยังบูบาก้ากามาร่ากองกลางตัวรับวัย 22 ปีจากโอลิมปิกมาร์เซย โดยความเป็นไปได้ของดีลนี้ค่อนข้างสูงมาก เพราะสัญญาของเจ้าตัวกำลังจะหมดลงกับต้นสังกัดเดิม ซึ่งถ้าทีมไม่ยอมขายออกมาในตลาดรอบนี้ ก็ต้องเตรียมตัวเสียฟรีในช่วงซัมเมอร์หน้านี้เลย ดังนั้นจึงมีแนวโน้มสูงมากที่ดีลแรกของยุคราล์ฟ รังนิกจะเริ่มต้นด้วยบูบาก้ากามาร่า และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ